สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์ เป็นยังไงกันบ้างหลังสงกรานต์ เหน็ดเหนื่อยกันบ้างไหม เข้าเข้าสภาวะปกติแล้วนะ ทำงานทำงานทำงาน คนก็หยุดเที่ยวแล้วก็กลับบ้านทำงาน วันนี้แพทก็จะกิน น้ำสะเดา สะเดานี่ได้มาจากร้านเขมรนะ ต้องบอกก่อนสะเดาเนี่ยได้มาจากร้านเขมร เป็นสะเดาแช่แข็งซื้อมาหนึ่งแพ็ค แล้วก็เอาไปเวฟเอาไม่ได้ต้ม เพราะว่าเขาลวกสุกมาแล้วเราก็เอาไปอุ่นไมโครเวฟเฉยๆไง แล้วก็นี่ ปลาดุกย่างเขาบอกปลาดุกย่างสองตัวเลย วันนี้เราจะกินน้ำพริก กับสะเดา นี่ก็เป็นน้ำพริกตาแดง กระปุกเดิมยี่ห้อเดิมอะไรก็เดิมหมด ทีแรกจะทำปลาหวาน ไม่เอาดีกว่าไม่มีเวลากินกับน้ำพริกตาแดงก็อร่อย เคยกินอยู่ กินกับน้ำพริกตาแดงแล้วกินกับ กับไอ้ น้ำปลาหวานก็ได้ แต่วันนี้ขอกินกับน้ำพริกตาแดงแล้วกัน ไม่มีน้ำปลาหวาน นี่สะเดา แล้วเราก็มีผลไม้ถาดใหญ่ๆ เอาให้ดูผลไม้ก่อน ผลไม้ไปซื้อมาเมื่อวานนี้ไงจ๊ะ มีองุ่น สตรอเบอรี่ แล้วก็เบอร์เบอร์อ่าแบล็คเบอรี่บลูเบอรี่ แยกไว้ อันนี้แยกไว้จะเอาไปที่ทำงาน เอาไปกินที่ทำงาน อันนี้แยกไว้เอาไปกินที่ทำงาน เคเว่นก็ไปโรงเรียน เมื่อวานพาเคเว่นไปตัดผมมา อย่างหล่อเลย พาเคเว่นไปตัดผมมาเมื่อวานนี้ พาไปกินไอติมด้วย อืม แซ่บ อืม อืม วางตรงไหนดอกเดิกก็ไม่มี อย่างว่าเนาะของมันแช่แข็งมาดอกเดิกมันร่วงหมดแล้ว สะเดาก็ อืม ปลาดุกหน่อย น้ำพริกหน่อย จิ้มลงไป กินมือ แล้วก็ หยุมขยุม กิน อืม ครับ ขมดีแท้ สะเดา ดอกมันร่วงหมด ค่อยๆค่อยๆหยิบออกมาไม่งั้นดอกมันร่วงหมด แต่สะเดามันก็อ่อนอยู่หรอก อืม มันก็อ่อนอยู่นะ กินใบมันยิ่งดี ใบอ่อนๆมันนะ สุดยอด แพทนี่ชอบกินมากเลย กินสดๆเลยก็ชอบกิน ไม่ต้องลวกเลยนะ ถ้าเจอสดๆนี่กินเลย กลับเมืองไทยก็อยากกินเนี่ย อยากกลับไปกิน สะเดา แล้วก็ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กสดๆเลยนะ เอามาต้มเอง เอามาทำอะไรเอง ที่นี่มันมีแต่แบบแช่แข็งแล้วมัน มันไม่อร่อย มันไม่มีความ มันไม่มีความขมเลย มันแข็งๆไง ไม่รู้บอกไม่ถูก ไม่แซ่บ อยากกินแบบ เก็บมาจากต้นแล้วก็มาต้มมาทำกินเองสดๆเลยอ่ะ อืม แล้วก็อยากกินมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วง เขียวเสวย ได้หมด อยากกินมะม่วง เพราะที่นี่ไม่มี ไม่มีมะม่วงอร่อยอร่อยกิน มีแต่ม่วงเม็กซิกันกับฟิลิปปินส์ มะม่วงฟิลิปปินส์นี่นำ นำเข้ามาขายที่นี่ได้นะ แต่ทำไมมะม่วงไทยเอาเข้ามาไม่ได้ไม่รู้ งง มะม่วงฟิลิปปินส์มีขาย นำเข้า Product of Philippines เลย มาจากฟิลิปปินส์ อยากกินมะม่วงไทยอะ มะม่วงไทยเราเนี่ยนะ สุดยอดนะ ว่าไหม ลูกใหญ่ๆโตๆนี่ผลิตออกมาขายเมืองนอกนี่ อู้ คงจะ แซ่บดีพิลึก แต่ส่งมาไม่ถึงที่นี่หรอก ยังไม่เคยกินมะม่วงไทยทีเลย <laughs> เคยกินแต่มะม่วงเม็กซิโก กับฟิลิปปินส์ เคยไปเห็นทุเรียนจากมาเลเซีย แพงมาก ทุเรียนแช่แข็งมาจากมาเลเซียนะ แพ็คละสามสิบกว่าเหรียญน่ะ ได้กี่พูแล้ว สองสามพูได้มั้ง ไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ้าไปเจอจะถ่ายให้ดู ทุเรียนมาจากมาเลเซีย โคตรจะแพง อืม อืม มื้อเนี้ย สุดยอด จะบอกว่า เอาสเต๊ะมาแลกก็ไม่ยอม เพราะจะกินอย่างนี้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมตอนเนี้ย เพราะว่าอันนี้อร่อยสุดแล้ว ปลาดุกย่าง น้ำพริก สะเดา อืม ของโปรดแพทเลยนะพวกน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกผัก สะเดาเนี่ยโอ้ของโปรดเลย อยู่เมืองไทยนี่กิน กินไม่อดไม่อยากเนาะอยู่บ้านเรา ของกินเต็ม อืม เคี้ยวไม่ออก อยู่บ้านเรานะอยากกินอะไรก็ได้กิน อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างอะ อืมดู ผัก ค่อยๆลูด มันก็กินได้อะแก้ขัดได้ รสชาติมันยังเหมือนเดิมมั้งก็ยังขมเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่แพทก็ชอบกินสดๆไง ไม่ลวกไม่ต้ม เก็บมาแล้วก็จิ้มกินกับน้ำพริกเลยเงี้ยชอบ แพทเป็นคนชอบกินของขม อะไรขมๆกินได้หมดอะ ยกเว้นยา เป็นผักนะ น้ำพริกนี่ห่อนี้อร่อยต้องไปซื้อเก็บมาไว้อีก มันไม่หวานไง ชอบกินที่ตรงที่มันไม่หวานอะ พริกตานางฟ้า ซื้อมาจากร้านเฮสมาร์ท ร้านเกาหลี ซื้อมาจากร้านเกาหลีแถวบ้านเฮสมาร์ท พริกตาแดงแมงดา ตาแดงแมงดาจริงๆอะ คงเป็นตาแดงเฉยๆกลิ่นแมงดาคงสงสัยลืมใส่ มีแต่มีแต่ตาแดงแต่กลิ่นแมงดาไม่มี <laughs> แต่ก็อร่อยอะ ไม่เป็นไรยกโทษให้อร่อยอะ อืม ดอกมันคอยที่จะร่วงหมด ปลาดุกเนื้อเนียนเนื้อ เนื้อเหนียวเนื้อแบบ อร่อยอะเนื้อไม่ยุ่ยอะเหนียวจริงๆอะ อืม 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 อร่อย กินอย่างนี้นะ หายคิดถึงบ้าน เรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆเนาะคนเราเนี่ยเนาะ ว่าไหม ทำมาหากินเขาถึงบอก ทำมา หากิน หาเงินมาได้ก็ไปซื้อของกิน ถ้าไม่ซื้ออะไรกินนี่สงสัยคงจะรวยว่ะ ว่าไหม คนเราที่ทำงานมาถ้าไม่กินอะไรนี่ต้องไม่กินอะไรเลยสงสัยจะรวย คือไม่ต้องกินอ่ะคือว่าไม่กินอะไรเลย ไม่หิว หาเงินได้เก็บอย่างเดียว ทุกวันนี้เงินทองหมดไปกับการกิน เสาร์อาทิตย์ก็ไปหาซื้ออะไรกิน วันหยุดก็หาของกิน เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มเครื่องแต่งตัวนี่กันนานๆซื้อที ของกินนี่ซื้อทุกวัน ใช้ทุกวัน เห็นอะไรก็อยากกิน หนุ่มก็อยากกินนี่ก็อยากกิน <laughs> คนที่ไม่ค่อยกินอะไรเนี่ยดีนะ ประหยัดมาก คือวันๆไม่ต้องซื้ออะไรกินไม่ค่อยจะกินอะไรเนี่ยประหยัด อืม วันหยุดแพทก็ไปตะเวนขับรถหาซื้อของกินเห็นไหม เข้าร้านนู้นออกร้านนี้ เข้าร้านนี้ออกร้านนู้น หาของกิน อืม อืม กินหมดนะเนี่ยปลาดุกปลา สะเดาแพ็คหนึ่งกินคนเดียวหมดนะเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย อืม อร่อย เมื่อวานวันหยุด พยายามจะลงคลิป ลงไม่ได้ Error มีปัญหาอะไรไม่รู้ กว่าจะลงได้ เล่นเอาเกือบเย็น คลิปกินก็ไม่ได้ทำเมื่อวาน เพราะอะไรรู้ไหม ไม่มีอะไรกิน ฝันดีๆ หางมันกรอบๆนี่ เคี้ยวได้เลย หางปลาดุก กินมันหมดนี่จริงๆอ่ะ สะเดานี่ก็ เหนียวดีพี่ลึก มันก็อ่อนอยู่นะ แต่ทำไมเขาไปลวกแล้วมันเหนียวก็ไม่รู้ จับดูมันก็อ่อนอยู่ สะเดา กินใบมันน่ะดี อืม อันนี้มีใบมันเหลือมาหน่อย รูด ชอบกินสะเดา ไหนน้ำพริกอยู่ไหน น้ำพริกหมดละ อืม อืม กินข้าวกับมือเนี่ยอร่อย กินปลาดุกเป็นตัวอะไรงานนี้ คุ้มค่าคุ้มราคา ตกตัวละสามเหรียญซื้อมา ซื้อมาจากซูเปอร์แมคคีเมื่อวานนี้แหละ ที่ว่าแพทไปเดินหาซื้อของไปทำบุญช่วยไป ทำ ของช่วยงานวันเกิดของดาว ตกตัวละสามเหรียญ ปลาดุก ตัดหัวคลีนมาเรียบร้อยอ่ะ เอามาก็มาหมักไว้สักหน่อยนึง แล้วก็ใส่เตาทอดน่ะ เตาทอดไร้น้ำมันเราเนี่ย ออกมาอย่างนี้แหละ โอ้ perfect อืม อืม กินหมดนี่แหละ สะเดา เหลือสามยอดเอง รูด กลัวมันกระเด็นค่อยๆรูด ดอกมันร่วงหมดแล้ว อืม อืม หมด หมดทุกอย่าง น้ำพริกก็หมด น้ำพริกหมดแล้วนี่ อืม กินหมดกระปุกเลย ไม่เหลือ หมด หมด เออ อิ่ม เริ่มจะอิ่มแล้วแหละ กินนี่ให้หมดแล้วก็อิ่มแล้ว อืม สุดยอดอาหาร ก็คือสะเดา ปลาหวาน ช้อนเชิญไม่ต้องใช้แล้ว มือนี่แหละจ้วยเอาเลย ข้าวกับมือ อืม อร่อย อืม หางปลาดุก แซ่บแซ่บ อืม ระวังก้าง น้ำพริกมันหมดแล้ว ขยำขยำมันหน่อย อืม อืม ปลาดุกเนี่ย เนื้อเยอะมาก แน่น เนื้อเป็นเนื้อ ปลาดุกบางยี่ห้อเนี่ย บางยี่ห้อเขาก็คลีนมาให้เราแล้วนะ หนังหนึ่งอ่ะ เขาคลีนเอายางทำความสะอาดหมดละ เราก็มาล้างๆกันหน่อยแล้วก็กินได้ แต่บางยี่ห้อเขาไม่ได้คลีนหนังมาให้เรานะ เราต้องมาขูดเอาเมือกมันออกอีก อืม อร่อยที่สุดก็คือมื้อนี้แหละ อืม ที่จริงแพทน่าจะใส่เกลือกับปลาดุกลงหน่อยนะ ปลาดุกมันจืดไปหน่อย แพทว่าแพทใส่ ซอยซอสเยอะแล้วไง ก็เลยไม่ได้ใส่เกลือ ตอนหมักอะ แพทก็เลยว่าดูปลาดุกมันจืดๆ ถ้าใส่เกลือนิดนึงเนี่ยโอเคเลย อืม อร่อย หมด ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้อิ่มอร่อยมากๆ พรุ่งนี้ ไปงานวันเกิดห้องดาว เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวล้างมือแป๊บ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในงานมาให้ดู